สวัสดีครับผมแมงครับภูชาแนลนะครับ มีอะไรเนาะอยู่หน้านะครับพี่พี่ยูทูบเบอร์ดูกันนะฮะ FC อ่านะฮะฮะอ่านะครับเนาะก็เห็นแวบๆนะครับอืมได้ยินอะไรแวบๆ
ก็ไม่รู้ผมก็เข้ามา
แต่ว่าไปลงบ้านไหนก่อน
ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้เลยนะอ้าวโอ้โหป่วยแนบเลยนะฮะ
พาไปดูค่ะ มาดูรถเฟอร์นิเจอร์นะคะ
พี่นุนามาแล้วเหรอ
มาส่ง
ของใคร
ยูทูบเบอร์ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีมาให้พี่เอ็นผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้พี่เอ็นกับเสื้อผ้าไป
ฮะ อ๋อ
พี่หนูนา
ไปไปหนึ่งคันรถเลยเผื่อเราจะหล่นที่หน้าบ้านเราบ้าง
อืม อืม
เอาเอา
เอาหนึ่งคันรถเลยนะคะ
อ่าฮะ มาแล้วนะฮะ
นะครับด่วนล่าสุดนะครับ
ตัวล่าสุดเลยนะ
จะหล่นที่หน้าบ้านเราไหม
ของใครนะฮะ
ครับทำไม ครับมีที่นอนอะไรมาอีก
ของใครของใครมานะฮะ
แตกตื่นกันทั้งบางนะครับ
อืมฮะ
ใช่ถูกต้องครับ
อ่า นี่มาแล้วนะของใคร อืม
หนูนาขับไปดูหรือเปล่า
อ๋อนี่ฮะ
หนูนาต่อหนูนาต่อ
หนูนา
นี่นะครับอ๋อ
ไปข้างหน้าค่ะ
ของน้องปังปอนก็ได้นะครับผ้าห่ม
มา มานาก็ขับเลยไปอีกนิดนึง
หนูนาด้วย
ก็ได้ด้วย
อืมผ้าห่ม
ของพี่หนูนากับตูมตามจะอยู่ตรงนี้
อืม
อุ้ย
จะอยู่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเสือพาไปมีไหมคะ
มีของใครบ้าง
มีค่ะนี่
แล้วมีใครอีกคะ
โอ้
แอน
นี่ครับ
มีแอนด้วยเหรอไหมคะ
รับลมหนาวเลยอ่ะ
โอ้
อากาศก็หนาวนะครับ
อืม
โอ้โห
เออ
นี่ครับ
แอน
หกฟุตเนาะ
ปั๊บเดิน
โอเค
ไปตอนนี้เราจะไปบ้านพี่ต่อกัน
อืม อืม
เจ
อันนี้ผ้าปูของน้องปอนนะครับเนาะ
เอาเร็วทุกคน
อ่า มีผ้าปูที่นอน
อุ้ยคุณบอลลี่ก็ยังออกมาเลยนะ
อืม
เดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยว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 
ต่อไปก็เป็นของใครนะฮะ อืมตามนะฮะ FC
เดี๋ยวลุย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 
นะฮะ อ่าฮะนี่นะครับ อันนี้ของใครอีกเนาะนะฮะ
ลงลง
อืม
สวัสดีค่ะ FC ทุกคน
อืมโอ้เต็มคันรถเลยนะฮะ
โอ้ยเต็มเลย
FC
เดี๋ยวเราจะมาดูของพี่ต่อนะคะว่าพี่ต่อพี่หนูนาได้อะไรนะคะ
อืม ของพี่ต่อของใครบ้าง มีต่อของอ่านแล้วนะครับ
ตู้ของเสือ เอาตู้ของเสือลงก่อนใช่ไหมคะ
ของเสือกับผ้า
นะตู้ของเสืออยู่
อืมดีใจด้วยนะครับผมนะฮะทุกคน
โอ้มีทั้งเฮ้ยมันเหมือนของแมงทับพลูเลยอ่ะ
โอ้
เอ้ยนะ
เหมือนเลยเหมือนคุณเลยครับ
ตู้เสื้อผ้าค่ะพี่พอลลี่
ใช่
ไอ้ที่โต๊ะนั่งอ่ะเก้าอี้
ตู้เสื้อผ้าค่ะ
อา
นั่งอ่ะ เป็นวงล้อกงจักรอ่ะ
อานะ
สวย
เต้นใจเย็นๆนะพี่ไม่ตื่นเต้น
ของใครครับ ใครเอ่ย
ของตุ้มตาม
อ่านี่ไงตุ้มตามอยู่ไหม
ตูมตาม ตูมตามอยู่ไหม?
ตามตุ้มตามเพิ่นไปอันกับอันทางพง
เลยนะ ข้างโค้งโอเค
ช่างพง
อ้าวใครมาเอาแมงกะพรุนมาเอ้า
เออ
นี่เขาไม่ได้ของอ่ะนี่นี่แล้วผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีนะ
ไม่ไม่ใช่ แหม
ดูมานะกับหนูนะว่าซั่น
น้องก้าวกอดน้องปอนเลย
มาหน้าเสื้อฟ้าค่ะเสื้อฟ้า ผู้ชายเสื้อฟ้าเลย
โอ้มีของมานาด้วย
อ้าวพี่มนา
อา
โอ้โห
โอ้
ของพี่มนานะครับ
โอ้ยมีของมานาด้วย มานาอึ้งเลย
พี่มานาอึ่ง
โอ้มานา
นี่นะครับ เป็นผ้าห่มนะ FC
นา
อา ของพี่หนูนาด้วยนะครับ
ซื้อของมาให้กับ
นี่นะครับ
อันนี้บ่อันนี้ของแอนของแอน
FC ที่กับ นะครับ
แอนแอนแอน
อุ้ยของแอนด้วย
อ
นี่นะค
ของ
า
รับแอนก็ได้
ของแอนนี่จะ
โอ
นะครับ
้
มี
นี่ของพี่แอนก็ได้นะครับ
กับอย่างยูทูบเบอร์นะครับ ก็จะมี
ไอเตียงนอนด้วยของแอน
ค่ะ
นี่
โอ
โอ้
้
มีเตียงนอนด้วยนะครับ
โอ้
อา
เอาแล้วลูกคอยไปไหนนี่ลูกคอยมัวแต่ไปถ่ายคลิป
เอ๊ะ นี่ เรา
อา ครับ
พี่เสือ
เอา
พี่เสือก็ได้นะครับ
แล้ว
เสือก็ได้นะครับ
พี่เสือนะ
เสือของใคร
นี่
ฮะ
ตู้ด้วยหนึ่งหลัง
โอ้
โอ
โอ้ตู้หนึ่งหลังนู่น
ได้ตู้เสือด้วย
้ ตู้ของพี่เสือนะครับ FC
มันมีตู้ด้วยนะครับของ
อุ้ย
พี่เสือ
เออ นะครับ
อันนี้พี่เสือหัวใจสีชมพู
อื
เออเสือนี่นะครับ
ม นะครับ
อ้าว
ได้รับการทั่วหน้าเลยนะครับ ได้ทั่วหน้าเลยครับนี่
อา ได้ทั่วหน้าเลยนะครับผม
โอ้ยเสือได้
ลกเหนียวนะตูนะ
ตู้ตู้นั่นลงเสือเสือ
เนี่ย
ใช้ของเสือ
ตรงรถค่ะบ้านพี่เสือ
เอารถรถเจาะรถไทยเอาออกเด้อ
เลยเลยตรงรถ
อ๋อตรงนั้นใช่ป่ะ
ใช่
เลย
ของเสือ
ใช่เดี๋ยวเขาไปลงของเขาไปลงของ
เพชรบูรณ์อย่างนี้แมงกะพรุนแน่ๆแมงกะพรุน
บ้าบ้าเอาลงหน่อยย่อไปกัน
อาเจ๊เจ๊
ไปเดี๋ยวนี้
เพื่อไปจอดเมื่อกี้เดี๋ยวลงให้ครับเดี๋ยวลงให้
ไปไปจอดนั้นเลย ไปจอดนั้นเลย
เร็วๆของ
ตัวนี้นั่นของอัน
เออ
เมื่ออันสังพง
โอ
อ๋อที่นอนของช่างพง
้
ตรงตู้เหรอคะ
นี่ของช่างพงนะครับ
ตู้นั่นของเสือพาไป
อ๋อตู้นั้นเป็นของเสือพี่
โอ้ตู้ของเสือพาไป
อันนี้ของแอนของแอน
เสือพาไป
โอ้
อันนี้ของแอน โอ้ ทั้งชุดเลยนะครับ
อันอันนี้เจ้าของตุ้มตาม
โอ้
ว้ายตุ้มตามได้ด้วย
โอ้ ตุ้มตามตุ้มตาม
ตุ้มตามอยู่ไหน
ตาม
ตุ้มตามไปกับช่างพง
โอ้
อ๋อ
โอ
โอ้
้
ตุ้มตาม
ดีใจด้วยนะครับผมเนาะ
ตุ้มตามค่ะ
อุ้ยทำไมโต๊ะไม้สวยจัง
เออ
อืม
มันเป็นแบบนั่งได้สองฝั่งหรือเปล่า
โอ้ยนั่งได้สองฝั่ง
นะครับ
ดีใจกับทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อแบบแบบว่าพับเก็บได้
นะครับ
ข้างใน
โอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะทุกคน
เซอร์ไพรส์นะครับ
เจ้าว่าแมนเจ้าว่าแมนเต็มรถแล้วบ่ อันนี้มันเป็นเตียงเหรอคะหรืออะไร อันนี้บ่ค่ะ
อันนี้ตู้
ที่นอน
ที่นอน เตียง
อืม
ไม่รู้จะฟังใคร
พี่แอนมีที่เก็บไหม
มี เพราะว่าห้องพี่อ่ะสามจุดห้าฟุต
อืม ครับ
สามสามจุดห้าฟุตพอดี
ก็ พี่ ๆยูทูบเบอร์ก็มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ
ไม่ไม่พี่แอนเต็มแล้ว
ของทุกคนนะครับ อา นะครับผม ก็ยินดีกับเขานะเนาะ
สามวันจะมาอีก
อา
จะมาอีกเหรอ
ร้านบอกจะมาอีก
3 วันจะมาอีกนะครับ
อ้า ว
อืม เสือก็ได้ผ้าห่มแล้วก็ตู้ด้วยนะ FC
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วว่ารู้แล้ว
อะไรนะ
สองสามวันจะเข้ามาใหม่อีก
เดี๋ยวมาใหม่อีกสามวัน
มีของเข้ามา
อา
อีกสามวันมีมาอีกแล้ว
เดี๋ยวรอเจ้าของบ้านทาสีเสร็จก่อน
อีกสามวันจะมีอีก ไม่
อ๋อ
คงไม่ต้องพูดว่าใคร
อ๋อ
โอ้
ชุดใหญ่เลยอ่ะความลับความลับ
ชุดใหญ่เลยนะอีก 3 วันนะ
ไม่วาง
อีกสาม
ครับผม
ผ้าห่ม
วันนะ
อีกสามวันแมงกะ
เลยนะคะ
ใช่อีก 3 วัน
พรูชุดใหญ่ไฟกระพริบบ้านของใครเอ่ย นอกจากพี่ชัยชาแนล
ก็บ้านของคุณนั่นแหละ
โอ้บ้านผมมีแล้ว ผมไม่รับ
โอ้ ก็คนอื่นไง เยอะแยะหมดเลยอะ
ครับผมโอ้ครับผม
เออ
อีกสามวันจะมีชุดใหญ่มานะฮะ
อีกสามวันบ้านพี่ชัย
ใช่
อีกสามวันรอทาสีบ้านเสร็จก่อนนะ แค่นี้รู้แล้วนะ
อา เข้าใจครับ
แค่นี้รู้แล้วว่าบ้านใครนะอีกสามวัน
อะฮะ
อีกสามวันชุดใหญ่จะมานะ
เอาจะเอาลงตรงนี้เลยเหรอ
อีกสามวันของใครมานะ ชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่
อา
รอทาสีบ้านเสร็จ
อา เราทาสีบ้านนะครับ
แหมรู้แล้ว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 นั่นนะฮะนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะ
อ่า ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เขามอบให้นะครับพี่
อนุเคราะห์พวกเรานะฮะ
ๆ ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับผมเนาะ
ผู้ใหญ่ ท่านนะก็ขอให้ท่านจง
อื มนะ
มีมากกว่าเดิมนะฮะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมากกว่าเดิมร้อยเท่าพันทวีนะครับผม
ครับ ก็หลาย ๆ ช่องนะ FC เนาะ มารอรับของนะครับ FC นี่นะครับ FC
อลังการเต็มคันรถ
อ่ะเป็นอะไร
มันก็เอามาได้
พี่หลงเป็นอะไร
นี่นะครับ ตู้เป็นของพี่เสือนะครับ ที่นอนเป็นของ น่าจะเป็นของช่างพง แล้วก็พี่แอนด้วยนะครับเนาะ
เป็นยังไงพี่
แล้วก็โต๊ะ
ใช่ครับเพราะเป็นตู้เสื้อผ้าพอดี
อ่าที่นั่งอันนั้นก็ของตูมตามนะ FC โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลก์กดแชร์
เพราะว่านี่
กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ผ้าห่มก็หวาน แถมมาให้ด้วย
อืม ครับ
แถมแถม
เสือมายืนข้างตู้หน่อยแล้ว
อืม